สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับอยากจะแชร์ประสบการณ์ในเรื่องของการติดเหลือง ติดแดง ถูกจำกัดการสร้างรายได้จากคลิปสั้นบ้างนะครับ คลิปยาวบ้าง โบนัสบ้างนะครับ หรือการติดลบตรงช่องประสิทธิภาพของเราด้วยเช่นเดียวกันนะครับ ผมมีเพจที่สร้างรายได้อยู่ตอนนี้นะครับคือ ห้า เพจ ย้ำ ห้า เพจนะครับ หลายๆท่านก็บอกว่าเอ้ยมีเยอะแล้วจะดูแลกันยังไง อันนั้นก็จะมีวิธีการและขั้นตอนนะครับ มันจะเกี่ยวเนื่องกับในเรื่องของเวลาที่เราจะต้องบริหารว่าเราจะลงคลิปช่วงไหนโพสต์ช่วงไหนนะครับ อันนั้นก็เป็นอีกดีเทลหนึ่งนะครับ หลายๆท่านเจอปัญหาอย่างนี้นะครับ ผมก็เจอเช่นเดียวกันนะครับ ผมติดแดงนะครับ ย้ำติดแดงถูกจำกัดการสร้างรายได้พร้อมกันในสี่เพจ พร้อมกันเลยนะ สี่ เพจในระยะเวลาที่ไล่เลี่ยกัน วันนี้โดน หนึ่ง เพจ พรุ่งนี้โดนอีก หนึ่ง เพจ วันถัดไปโดนอีก หนึ่ง เพจนะครับ ซึ่งผมนะครับก็บอกตรงๆเลยครับ ก็มีความรู้สึกว่าท้อ มีความรู้สึกว่าเฮ้ย เราจะต้องทำอย่างไร ที่จะทำให้มันกลับมาเป็นปกติได้ ผมบอกได้เลยนะครับ ถ้าท่านใดที่ถูกจำกัดการสร้างรายได้ ด้วยเหตุผลใดๆก็แล้วแต่นะครับ ย้ำด้วยเหตุผลใดๆก็แล้วแต่นะครับ สิ่งที่ท่านจะต้องทำ สิ่งที่ท่านจะต้องทำคือ หนึ่งนะครับ อย่า อย่าทิ้ง ระยะเวลาให้มันนานจนเกินไป ให้ท่านเข้าไปยื่นอุทธรณ์ อันดับแรกคือยื่นอุทธรณ์นะ นั่นก็คือในเรื่องของการตรวจสอบช่องของท่าน สอง นะครับ ท่านจะต้องโพสต์นะครับ ไม่ว่าจะเป็นโพสต์ข้อความรูปภาพนะครับ คลิปที่เราเคยโพสต์ปกติ ย้ำที่เราเคยโพสต์ปกตินะครับ ต้องโพสต์อย่างสม่ำเสมอนะครับ สาม ที่สำคัญเลยนะครับ คลิปไหนโพสต์ไหนที่เข้าข่ายในเรื่องของการละเมิด หรือในระบบเองนี่มันจะแจ้งเตือนมาว่าคลิปนี้นะครับ มีการละเมิด มีการ เอ่อ เขาเรียกอะไร เอ่อ เป็นความ ไม่เป็นต้นฉบับ ส่วนมากจะมีคำว่าไม่เป็นต้นฉบับ ส่วนอื่นๆที่มันไปละเมิดเช่นในเรื่องของเพลงมันจะแจ้งเตือนมา แต่ไอ้ตัวที่เราหาไม่เจอคือความเป็นต้นฉบับน้อย เราไม่ได้สร้างสรรค์ผลงานเอง อันตัวนี้นะคือสำคัญมากนะครับ ฉะนั้นท่านต้องไปไล่หาถึงแม้ว่าคลิปนั้นนะครับ เป็นคลิปที่ท่านสร้างสรรค์ขึ้นมาเอง ท่านให้ท่านไปลบย้อนหลัง สาม คลิป สี่ คลิป ก่อนที่นะครับ ก่อนที่ท่านจะถูกแจ้งเตือนในเรื่องการการถูกจำกัดการสร้างรายได้ ทีนี้นะครับ ถ้าท่านทำตามนี้แล้วนะครับ ทำตามแล้ว อันนี้ผมเล่าจากประสบการณ์ของผมนะครับ ผมปลดล็อกอยู่ที่ประมาณนะครับ เพจหนึ่งอยู่ที่ สอง อาทิตย์ อีกเพจหนึ่งอยู่ที่ หนึ่ง เดือน อีกเพจหนึ่งอยู่ที่ สอง เดือนนะครับ ซึ่งมันจะไม่เท่ากันนะ มันจะไม่เท่ากัน หรือบางท่านอาจจะนานกว่านั้น แต่สิ่งที่ผมทำคือผมก็โพสต์ลงปกติ ถามว่า เอ่อท้อไหมมันก็ท้อกันทุกคนเลยนะครับ ซึ่งผมบอกได้เลยช่วงนี้คือเป็นช่วงที่เหมือนกับเราจะต้องทำใจนะครับ เราจะต้องทำใจ เราจะทำยังไงก็ได้ให้มันเข้าสู่ภาวะปกตินะครับ คือ สาม ขั้นตอนนี้นะครับที่ผมทำนะครับ ทีนี้อีกเพจหนึ่งที่ผมไม่ได้ทำเลยนะครับ ย้ำไม่ได้ทำเลย ผมทิ้งไปเลย ตัวนี้คือทิ้งไปเลย พอมันติด พอมันถูกจำกัดการสร้างรายได้ผมทิ้งไปเลยคำว่าทิ้งก็คือหมายความว่าแค่ไปเปิดดูเฉยๆแต่ไม่ได้โพสต์อะไรนะครับเพจสอนน้องปั้นเรียวนะครับที่หลายๆท่านก็คงกดติดตามผมอยู่นะครับผมไม่ค่อยได้โพสต์เลยนะครับทีนี้ปัญหาตามมานะครับคือทั้งสี่เพจที่ผมมีตอนนี้คือมันปลดล็อกเรียบร้อยแล้วมันปลดล็อกเรียบร้อยแล้วนะครับแต่เพจสอนน้องปั้นเรียวตอนนี้คือยังไม่ถูกปลดล็อกเนื่องจากว่ามันไม่มีการเคลื่อนไหวผมแค่แตะเข้าไปดูหน้าเพจแล้วก็ไถฟีดขึ้นแค่นั้นนะครับแล้วก็ออกมานะครับไม่ได้มีการโพสต์ใดๆทั้งสิ้นนะครับผมก็เลยอยากจะเล่าประสบการณ์ให้ท่านเห็นว่าถ้าท่านต้องการที่จะปลดล็อกเนาะท่านต้องทำให้มันเป็นปกติทุกวันโพสต์ข้อความนะครับโพสต์รูปภาพโพสต์คลิปให้มันมีการเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลาถ้าท่านนะครับไม่ทำให้ช่องของท่านมีการเคลื่อนไหวนะครับอันนี้เหมือนของผมนะครับสอนน้องสอนน้องปั้นเรียวตอนนี้คือไม่ถูกปลดล็อกครับยังอยู่นั่นแหละครับไม่รู้มันจะปลดล็อกให้ผมเมื่อไหร่ฉะนั้นวิธีการก็คือผมจะต้องเข้าไปโพสต์นะครับข้อความรูปภาพคลิปเหมือนกับสี่เพจที่ผมทำอยู่ณปัจจุบันนี้ตอนนี้มันปลดล็อกให้ทุกเพจนะครับและก็ผมมีความเชื่อมั่นว่านะครับคือที่มันปลดล็อกให้ผมคือผมก็พยายามสร้างตัวตนนะครับไม่ใช่พยายามยืนยันตัวตนนะครับทำคลิปให้เห็นหน้าของตัวเองบ้างนะครับหรือท่านใดที่ชอบไลฟ์สดก็พยายามไลฟ์สดบ้างนะครับมันจะช่วยให้ช่องของเรานั้นนะครับก็คือถูกปลดล็อกไวขึ้นอันนี้คือตัวอย่างเนาะอยากจะเป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านนะครับส่วนเพจสอนน้องป้าเลียวของผมนะตอนนี้ก็ผมก็คิดว่าจะหาเวลานะครับไปโพสต์วันละห้าโพสต์หกโพสต์หรือไม่ก็ลงคลิปเหมือนปกตินะครับมันก็จะปลดล็อกให้ผมนั่นนั่นเองนะครับก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่านอยากจะแชร์ประสบการณ์ให้ทุกท่านได้ได้เข้าใจว่าระบบของ Facebook คือท่านอย่าทิ้งไปเลยถ้าท่านไปทิ้งไปเลยคือเหมือนกับท่านเริ่มนับศูนย์ใหม่ตอนนี้สอนน้องป้าเลียวของผมนะครับผมทุกอย่างเป็นลบหมดเลยตอนนี้เป็นลบหมดเลยติดศูนย์ศูนย์ศูนย์หมดเลยนะครับฉะนั้นผมก็ต้องไปสร้างปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นใหม่สร้างความเข้าใจในเรื่องของระบบใหม่ลงระบบใหม่ทั้งหมดเลยนะครับเหมือนกับเริ่มใหม่นั่นแหละครับอันนี้ก็อยากจะ แชร์ประสบการณ์ให้ทุกท่านนะครับคืออย่าทิ้งอย่าทิ้งก็ทำไปเรื่อยๆนะครับจนกว่ามันจะปลดล็อกให้เราก็แล้วกันฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยเป็นกำลังใจให้ทุกๆท่านนะครับ